ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะ แล้วก็ปัจจัยในวันนี้ค่ะ กับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพวรรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและคุณสุทธิพันธ์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ทองเมื่อวันศุกร์นี่ตกซะแรงเลยนะฮะ
ค่ะ
และเช้าวันนี้ก็ยังร่วงต่อสถานการณ์มัน
sentiment ไม่ดีเลยดูแล้วไม่ดีเอามากๆก็คือว่า
อืม
ครับ
พลิกโผค่ะจากที่เคยคาดการณ์ว่านายทรัมป์ขึ้นมาแล้วตลาดจะไม่รับกลายเป็นว่าหลังจากนายทรัมป์ขึ้นมาแล้วก็ออกมามาพูดถึงนโยบายทำให้นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นว่าด้วยความที่นายทรัมป์เป็นนักธุรกิจเพราะฉะนั้นเชื่อว่านโยบายของนายทรัมป์น่าจะส่งเสริมเศรษฐกิจส่งเสริมตลาดเงินเอ่อแล้วก็แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นกว่ากว่าเอ่อนางฮิลลารีเพราะฉะนั้นเองหลังจากที่ตลาดตอบรับก็สังเกตได้ว่าหุ้นก็ rebound กลับขึ้นมาแต่ทองคำมาค่ะลงมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยสัปดาห์เดียว เยอะมากร้อยกว่าเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจากนี้ไปต้องดูค่ะเอ่อจากการที่มีการสัมภาษณ์ประธานเฟดหลายหลายสาขาก็มีนโยบายมีหลายหลายสาขาออกมาก็พูดในเชิงบวกว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมเพราะฉะนั้นถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในในเดือนธันวาเนี่ยทองคำมีโอกาสย่อลงต่อค่ะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเรามองว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็น sideway แต่ก็ค่อนข้างที่จะเป็น sideway down สังเกตอีกจุดหนึ่งซึ่งซึ่งน่าน่าจับตามองคือ เอส ที ดี อาร์ นะคะวันศุกร์เนี่ยวันเดียวมีการขายมาถึงเจ็ดตันแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์เนี่ยลดการถือครองทองคำลงมาถึงสิบห้าตันถ้ายังคงลดต่อไปก็เชื่อว่าโอกาสที่ทองคำจะย่อลงไปก็มีค่อนข้างสูงสัปดาห์นี้ประเมินไว้อย่างนี้ค่ะแนวรับใหญ่ของสัปดาห์นี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็แนวต้านใหญ่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ดูค่ะว่าถ้าวันนี้ย่อเนี่ยรับรับใหญ่ของสำหรับวันนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็รับใหญ่ของสัปดาห์คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดูว่าผ่านไหมถ้าหลุดอันนี้ก็ยิ่งจะดูไม่ดีใหญ่เลยโอกาสที่จะกลับไปหาโลเดิมของต้นปีเนี่ยมีค่อนข้างสูงค่ะ
อืม แล้วช่วงเวลาแบบนี้นี่จะทำยังไงดีคะสำหรับท่านนักลงทุนค่ะ
ค่ะถ้าถ้านักลงทุนที่ที่ยังมีถือถือครองทองคำอยู่แล้วก็มองแล้วว่าเอ่อ
อืม
ยังไม่อยากที่จะปิด ปิดสถานะนะคะสามารถไป hedging กับ Gold Future ได้ก็คือ short ที่
ครับ
Gold Future เอาส่วนที่กำไรของ Gold Future มาปะอยู่ที่ทางเอ่อทองคำได้นะคะแต่ถ้านักลงทุนที่มองว่าสามารถบริหารพอร์ตได้ก็ลดลดพอร์ตลงมาบางส่วนแล้วก็ทยอยลงมาซื้อข้างล่างคือ
อืม
short คือเริ่มขายทองคำที่ถืออยู่ในขณะที่ rebound ขึ้นก็ดูค่ะจังหวะการ rebound ขึ้นของสัปดาห์นี้เนี่ย เอ่อก็ ต้องต้องดูว่าหลุดมาจากต้านแต่ละแต่ละจุดก็คือว่า ต้านแรกเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ต้านถัดไปอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าไปแตะแนวต้านแต่ละจุดแล้วยังมองว่ายังมีโอกาสย่ออยู่ก็ทยอยออกมาบางส่วนแล้วก็ค่อยมาซื้อเอ่อในขณะที่ลงมาต่ำๆอีกครั้งหนึ่งแต่สัปดาห์นี้ปัจจัยที่น่าจะต้องจับตามองนะคะก็จะมีการแถลงสุนทรพจน์ของประธานเฟด เซนต์หลุยส์ของนายเจมส์บูลาร์ดเมื่อวันพุธนะคะก็ต้องดูว่ามีนโยบายที่จะส่งเสริมการปรับลดลงไหมตัวนี้ก็น่าถ้าก็ก็น่าจะเป็นทิศทางตัวหนึ่งซึ่งอาจจะกดดันทองคำให้ย่อลงมาในวันพุธหรือแม้กระทั่งวันพฤหัสเองประธานเฟดนางเยเลนก็มีออกมาแถลงนโยบายเหมือนกันหรือว่าวันศุกร์เหมือนกันก็จะมีสุนทรพจน์ของนางนายเจมส์บูลาร์ดซึ่งเป็นประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์แล้วก็นางเอสเทนซึ่งเป็นประธานเฟดของแคนซัสซิตี้เชื่อว่าประธานเฟดสี่สาขาที่ออกมาพูดเนี่ย เป็นค่อนข้างที่จะมีผลกับตัวทองคำค่อนข้างเยอะอยากให้นักลงทุนจับตามองค่ะ
ค่ะ
อืมตอนนี้พันสองก็กลายเป็นจุดรับไม่น่าจะรับใหญ่แล้วใช่ไหมคุณประวัน
จริงๆแล้วควรจะเป็นรับใหญ่แต่ถ้าในช่วงที่ทั้งตลาดมองเป็น
อืม
negative เนี่ยต้องต้องเราใช้ความระมัดระวัง
ครับ
สิ่งเดียวที่เรามองว่าจะพยุงให้ทองคำไม่ลงลึกได้ก็คือ Physical เพราะ Southeast Asia ตอนนี้ซื้อกันค่อนข้าง volume ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
อืม
จีนเนี่ยเอาเข้าไปค่อนข้างเยอะหรือแม้กระทั่งทางซีกเอเชียอย่างไทยเราหรือหรือต่างประเทศก็ซื้อค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น ถ้า volume การซื้อ physical สามารถเบรกการย่อลงของทองคำได้ก็เชื่อว่า หนึ่งพันสองร้อย
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า น่าจะเป็นจุดที่เอาอยู่แต่ถ้าประธานเฟดทั้งสี่สาขาออกมาพูดแล้วแล้วยังเป็น เน็กเป็นเป็นบวกกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตัวนี้ต้องใช้ความระมัดระวังถ้าหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไปเนี่ยก็มองไม่ค่อยดีมีโอกาสลงไปค่อนข้างลึกค่ะ
ครับเอ๊ะโลเดิมเท่าไหร่นะฮะคุณพวรรณ์ครับขอไปครับ
อืม
โลเดิมของต้นปี หนึ่งพันหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
พันกับหกสิบเลยนะคะ
โอ้ ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ไม่อยากไม่อยากมองให้ไปถึงขนาดนั้นนะคะ
ครับ
ลองดูค่ะลองดูว่าว่า
เอาค่อยๆทีละขั้นดีกว่านะคะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะเพราะนั้น
อืม
ได้
อืม
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังดูพอร์ตแล้วก็การเข้าซื้อเนี่ยต้องต้องเข้าซื้อด้วยปริมาณที่น้อยลงเพราะว่าดูแล้วโอกาสที่จะลงมีมากกว่าที่จะขึ้นในช่วงนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
นะครับ
คุณพวรรณ์ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ